สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตาอีกเช่นเคย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ฟอร์ด พี วี เค สาขาเพชรเกษมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้หัวข้อที่ผมจะมานำเสนอหรือแนะนำนะครับ ก็เป็นหัวข้อ สาม สิ่ง checklist ก่อนที่จะสตาร์ทรถคันโปรดของคุณกันครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ ก็คือหัวข้อผู้ขับขี่เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง สำหรับร่างกายนะครับของผู้ขับขี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ทานยาที่มีออกอาการง่วงหรือซึมนะครับ แล้วก็พยายามดูแลเรื่องของโรคประจำตัวให้ดีด้วยก่อนออกเดินทางนะครับ รวมไปถึงการ มีสติเวลาเราขับรถนะครับ อยู่บนหน้าพวงมาลัยเนี่ยก็ต้องมีสติสัมปชัญญะที่ดีด้วย แล้วก็ไปจนถึงการปฏิบัติหรือเคารพการจดกฎจราจรได้อย่างเคร่งครัดนะครับ สิ่งนี้แหละครับจะทำให้ผู้ขับขี่ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแน่นอนครับ อย่างที่สองนะครับ ล้อยางรถก็สำคัญเหมือนกันนะครับ การตรวจเช็คล้อยางล้อยางรถเนี่ยว่ามีอาการ ไม่บวมนะครับ ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่สิ่งนี้นะครับสำคัญมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ควรดูในส่วนของลมยางด้วยนะครับ เพราะว่าการเดินทางไกลเนี่ยลมยางของล้อเนี่ยก็สำคัญนะครับ สิ่งนี้นะครับละเลยไม่ได้เลยนะครับ ระบบที่สามนะครับคือระบบสุดท้าย ระบบนี้ผมอยากให้ดูในส่วนของระบบไฟฟ้ารอบคันครับ ระบบนี้สำคัญมากนะครับ ไฟเนี่ยก็มีความสำคัญทุกส่วนเลยนะครับของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้า ไฟท้าย ไฟตัดหมอก ไฟเบรก เห็นไหมครับ ทุกๆไฟทุกๆส่วนเนี่ยมีความสำคัญก็คือต้องใช้ ใช้งานหมดเลยในในส่วนของการขับรถนะครับเพราะว่าในส่วนนี้มันจะเพิ่มในส่วนของการขับขี่ที่ดีในช่วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในช่วงตอนขับขี่กลางคืนอีกด้วยนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสามสิ่ง checklist ก่อนออกสตาร์ทกันที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตะในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ